สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเด้อ มื้อนี้น้องเตกะสิพาทุกคนมาเบิ่งวิดีโอหนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้ทุกคนนั้นได้หายข้อสงสัยกันไปเลยว่า เป็นหยังบ่ว่าจะประเทศจีน ฝรั่ง ชาวต่างชาติต่างๆเนาะ เพิ่นจึงได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยหลาย แล้วเป็นหยังจั่งเว้าถึงประเทศไทยตลอดเลย อันนี้เป็นเหตุหนึ่งที่ว่าคนไทยไปเฮ็ดหยังจั่งเฮ็ดให้แบบคนได้ฮู้จักประเทศไทยขนาดนี้ คนมาเที่ยวไทยหลายปานนี้ คนจั่งเว้าถึงประเทศไทยแบบแนวทางในหลายๆด้านเนาะ มื้อนี้จะมาเบิ่งวิดีโอนี้แล้วทุกคนจะหายข้อสงสัยนั้นไปเอง ซึ่งตัวเองก็แต่ก่อนก็สงสัยว่าเลื่อนเข้าอัน YouTube ก็จะเห็นตลอดเลยว่า คนโพสต์ว่าคนไทยจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วเฮ็ดให้คนแบบไปเที่ยวหลายซี้นะ แล้วย้อนหยังจั่งแบบคนจั่งมาเที่ยวประเทศไทยหลาย ซึ่งตัวเองก็อยากฮู้คือกัน แล้วก็เฮาจะมาฟังกันพร้อมกับทุกคนเลย น้องตุ๊กจะมาฟังพร้อมกับทุกคนเลยว่าย้อนหยังกันแท้เนาะ แล้วมันมีหลายเหตุการณ์แฮง แล้วก็ชื่อเสียงของประเทศไทยนั้นโด่งดังไปฮอดส่ำใดแด่ แล้วน้องเตก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนลาว แล้วก็มักในประเทศไทยนะคะ และอีกอย่างที่สำคัญก็เป็นคนหนึ่งที่เบิ่งมุมมองในประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาก้าวหน้าไปอย่างไว แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือคนไทยเป็นคนดีเนาะ ช่วยเหลือทุกประเทศโดยที่ว่าบ่หวังผลตอบแทน ทั้งๆที่ประเทศนั้นบางทีก็อาจจะแบบบ่ได้ช่วยหยังเลยซี้นะ แต่ว่าก็คนไทยเพิ่นก็ช่วยอย่างเต็มใจ แล้วก็ช่วยเหลือมาโดยตลอดเนาะ โดยเฉพาะประเทศลาว คนไทยจะช่วยเหลือมาโดยตลอด บ่ว่าจะยามทุกข์ยามสุข หรือว่ายามเจ็บยามเป็นซี้นะ คนไทยก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ ช่วยตลอดเลย บ่ว่าจะน้ำท่วมหรือว่าอิหยังก็ช่วยตลอดเลยนะคะ แล้วก็เลยแบบเฮ็ดให้คนลาวจะมักเว้าถึงประเทศไทยตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะว่าเรื่องราวมันจะเป็นแนวใดกันแน่
Thank you.
This is Thai language.
Oh.
The land of smile. Do you know the land of smile? Thailand is well known as the land of the smile. Land of smile.
かわいい。
นี่ไงซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักและอยากมาเที่ยวเมืองไทย มันไม่ใช่ว่าประเทศไหนก็ทำได้นะครับ ละโบยบิน มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องปายหมดสู่คู่สู่คน มาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 175 และใน EP นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับช่างภาพไทยที่อาสาถ่ายภาพให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติฟรี พร้อมกับโปรโมทประเทศไทยไปในตัวอีกด้วย รายละเอียดจะมีอย่างไรนั้นเราไปติดตามดูกันครับ ในวันนี้แอดมีเรื่องราวดีๆ มาฝากพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าไม่แปลกใจที่คนทั่วโลกรู้จักเมืองไทย เพราะไม่ใช่แค่ ททท. ที่ทำแคมเปญต่างๆ เพื่อโปรโมทความเป็นไทย อย่างครั้งล่าสุดวันที่ 9 หาวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ททท. เปิดคูหาประเทศไทยโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวไทย ในงานส่งเสริมการค้า South Asia Travel and Tourism Exchange หรือว่า SATE 2023 ที่กรุงนิวเดลี สาธารณรัฐอินเดีย ได้รับความสนใจล้นคูหา นอกจากนั้นก็ยังมีน้องมะลิ นักร้องแรปเปอร์ชาวไทยชื่อดัง ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตระดับโลกอย่างโคเชล่า 2022 และกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์กลางเวที ทำให้ราคามะม่วงดีขึ้น เกษตรกรยิ้มออก กลายเป็นที่มาของคำฮิตซอฟต์พาวเวอร์ หรือการเผยแพร่วัฒนธรรมแนวคิดให้เกิดการยอมรับหรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมโดยไม่ใช้กำลัง ถือว่าไทยมีเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แฝงอยู่ในทุกอุตสาหกรรม นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีเรื่องราวอื่นๆ เช่น เก็บกระเป๋าแล้วคืนเจ้าของ ให้นักท่องเที่ยวชิมอาหารฟรี เรื่องทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนแล้วแต่เป็นการโปรโมทประเทศไทยให้ชาวต่างชาติรู้จักไทยมากขึ้นนะครับ ล่าสุดนะครับ แอดได้เข้าไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok ช่องพี่เขามีชื่อว่า Photo Harvest ซึ่งเรื่องราวของคลิปก็เริ่มจากที่พี่เขาเดินเข้าไปทักและถามว่าพวกคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม นักท่องเที่ยวก็ตอบกลับมาว่าได้นิดหน่อย พี่เขาก็แนะนำต่อไปว่าผมถ่ายวิดีโอของคนทั่วไปเพื่ออัปโหลดลงแพลตฟอร์ม TikTok พร้อมทั้งโชว์ช่อง TikTok ให้นักท่องเที่ยวดู หลังจากนั้นก็ถามนักท่องเที่ยวไปว่าขอถ่ายรูปพวกคุณได้ไหม พวกเขาก็คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับไปว่าได้ ต่อจากนั้นเราถึงได้รู้ว่าพวกเขาคือนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่มาจากโอซากะ พวกเขายังได้พูดคำว่ากูลิโกะ ซึ่งก็เป็นขนมที่ทุกวัยรู้จักเป็นอย่างดี พี่ช่างภาพก็ยังพูดต่อไปอีกว่าที่นั้นมีชาวไทยอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ต่อไปนี้คือไฮไลท์ของ EP นี้นะครับ หลังจากที่คุยกันสักพัก พี่ช่างภาพก็ปริ้นรูปที่ถ่ายพร้อมกับเขียนคำว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม เพื่อเอาให้คู่รักชาวต่างชาติ หรือว่าคู่รักชาวญี่ปุ่นเป็นของที่ระลึก ในขณะที่ยื่นรูปให้ดูจากสีหน้าของชาวญี่ปุ่น พวกเขาก็ดีใจมากๆ พี่ช่างภาพยังอธิบายว่าที่เขียนไว้นั้นคือภาษาไทย มันแปลว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม พวกคุณรู้จักไหมนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป สุดท้ายก็จบด้วยการเลื่อนรูปในกล้องให้พวกเขาดู แน่นอนว่าพวกเขาก็ชอบมันมาก เหมือนดังที่พวกเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นคือประเทศแห่งการให้ เวลาที่เราไปพักที่โรงแรมหรือโฮมสเตย์ก็จะมีน้ำ น้ำส้ม ขนม และของที่ระลึกอื่นๆ ให้กับคนที่มาเที่ยวชม บางครั้งนักท่องเที่ยวเองก็แอบคิดในใจว่า พวกเขาจะโดนชาร์จเงินหรือไม่ ถ้ากินไป หรือว่ารับสิ่งของที่เขาวางไว้ในบ้านพักหรือโฮมสเตย์ แต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ มันคือการต้อนรับแขกแบบชาวญี่ปุ่น และเมื่อพวกเขาเป็นฝ่ายได้รับจากคนอื่นบ้างนะครับ ตอนที่มาเที่ยวเมืองไทย ความรู้สึกก็คงไม่แตกต่างกัน ก็ต้องมีความประทับใจแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคา แต่มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้ให้ และผู้รับหรือว่าคนรับนะครับ ต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับ ชาวไทยหลายๆ คนก็แสดงมุมมองหลายๆ มุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับ จะมีมุมมองอย่างไรบ้าง เราไปติดตามดูกันนะครับผม เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้นะครับ ขอให้มุมมองว่าชื่นชมน้องเหมือนเดิม ขอบคุณที่ใช้ความสามารถที่มีมาช่วยสร้างประโยชน์ สร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศชาติและประชาชนคนไทย อีกข้างหนึ่งรอบนี้พี่กดติดตามแล้วนะครับผม เรามาต่อที่มุมมองที่ 2 จากชาวไทยคนนี้นะครับ ขอให้มุมมองว่าดูคลิปพี่ที่ไรรู้สึกประทับใจทุกครั้ง ขอบคุณมากๆนะครับที่ทำให้เมืองไทยดูน่าอยู่และน่ามาเที่ยว ต่อกับมุมมองดังกล่าวนะครับ พี่ช่างภาพก็ตอบกลับไปว่าให้รูปไว้ดู เวลาเห็นจะได้อยากกลับมาอีกนะครับ อันนี้ก็จริงที่สุดนะครับ เรามาต่อด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ต่างชาติประทับใจเมืองไทย ขอบคุณครับผม อันนี้ก็จริงที่สุดนะครับ เรามาต่อด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าดีจัง ผมยิ้มตั้งแต่เริ่มคลิปเลย ดูแล้วมีความสุข ดูจบขนลุก คือมันอธิบายแทนคำพูด ความรู้สึกดีๆ เกิดขึ้นได้จริง ๆ นะครับ เรามาต่อด้วยมุมมองที่ 5 จากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าทำด้วยใจนะ อย่าไปเรียกตังเขา เขาให้คอยเอา ผมภูมิใจและนับถือพี่มากจากใจเลยครับ ต่อกับมุมมองดังกล่าวนะครับ พี่ช่างภาพก็ตอบกลับไปว่า ให้ก็ต้องขอไม่รับครับ ตั้งใจจะขอถ่ายรูปจริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมพี่เขานะครับ เรามาต่อด้วยมุมมองที่ 6 จากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าในฐานะคนอยุธยา ขอบคุณพี่ที่มอบความน่ารัก และรูปภาพที่สวยงามให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดเรานะคะโอ้โห ต้องชื่นชมนะครับ เรามาต่อด้วยมุมมองที่ 7 จากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าถ้าพี่ลงสมัครเลือกตั้งหนูจะเลือกพี่ พี่ทำประโยชน์ให้ประเทศแบบไม่ได้หวังอะไรเลยจริง ๆ นะครับ เรามาต่อด้วยมุมมองที่ 8 จากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าคุณรู้ไหม ทุกครั้งที่เห็นคลิปผมยิ้มทุกครั้ง มองเห็นถึงความใส่ใจของคุณมาก ๆ ยิ่งบอกนักท่องเที่ยวว่าไทยคือ the land of smile ยิ้มผมฉีกถึงหูเลย ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ก็คือเป็นมุมมองที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ เรามาต่อด้วยมุมมองที่ 9 จากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าคุณคือทูตที่เผยแพร่วัฒนธรรม และทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับ พวกเราเห็นชื่นชม และสนับสนุนทำต่อไปเป็นกำลังใจให้ครับ จริง ๆ นะครับ เรามาอัดท้ายด้วยมุมมองที่ 10 จากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณแทนนักท่องเที่ยว และคนไทยด้วยนะคะหนึ่งใน Soft Power #TheLandOfSmile นะครับผมนั่นคือมุมมองของชาวไทย ส่วนแอดมินเองก็ชอบที่พี่เขามีใจเมตตานะครับ ไม่หวังผลตอบแทนจากการทำสิ่งดีๆลงไปทำเพื่อชาวไทยทำเพื่อประเทศไทยโดยแท้จริงนะครับ พอดีนะครับมีมุมมองที่7คอมเมนต์เข้ามาว่า ถ้าพี่ลงสมัครเลือกตั้งหนูจะเลือกพี่ เพราะพี่ทำประโยชน์ให้แก่ประชาชนไทยและประเทศไทยนะครับ ต่อกับมุมมองดังกล่าวนะครับ พี่ช่างภาพตอบกลับไปว่าอย่าตัดสิน คนในสิ่งที่เห็นหรือว่าในสิ่งที่เพิ่งเห็น ถ้ายังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขานะครับ ซึ่งก็เป็นถ้อยความหรือว่าเป็นข้อความที่ดีมากๆ และก็จริงที่สุดนะครับ บางครั้งเราก็อาจจะตัดสินคนแวบแรกที่เราเห็น หรือว่าสิ่งแรกที่เขาทำ แต่เรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ที่ผ่านมาเขาทำดีหรือไม่ หรือว่าเขาทำยังไง หรือเขาประกอบอาชีพอะไรนะครับ ก็เป็นคำพูดที่สามารถจะเอามานำใช้เพื่อเตือนสติเราในแต่ละวันได้นะครับ อย่าตัดสินคนในครั้งแรกที่เห็นนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่เราเห็นเสมอไป แต่บางเรื่องมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดี แต่บางเรื่องมันก็อาจจะไม่ใช่นะครับ มันก็เป็นมุม
ว้าว สรุปก็ได้ง่ายๆเลยทุกคน นั่นก็คือ ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆของประเทศไทยนี่เนาะ จะมีหลายๆที่เลยที่น่าสนใจ และที่สำคัญคือ คนเฮาจะไปเที่ยวไสกะอย่าเนาะ ถ้าหากว่าการต้อนรับของประเทศนั้นบ่ดีกะบ่อยากไปทุกคน ถึงแม้ว่าการท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวมันจะน่าสนใจ แต่ว่าคนในประเทศนั้นบ่ดีกะบ่อยากไปแม่นบ่ แต่ว่านี่คือทั้งสถานที่และการต้อนรับของคนไทยถือว่าสุดยอด เพราะว่าเห็นหลายๆคนเว้าถึง บ่แม่นแค่น้องตุ๊ก คือแบบทั่วโลกเว้าถึงนะคะ ว่าการต้อนรับเวลาที่แบบว่าชาวต่างชาติไปเที่ยวนะคะ คนไทยจะให้การช่วยเหลือดีขนาดเลย บางทีบางเรื่องเนาะ น้องตุ๊กเห็นหลายๆคลิปเลยที่ว่าชาวต่างชาติไปเที่ยวแล้วแบบว่ากระเป๋าตังค์หาย แล้วแบบในกระเป๋าตังค์หั้นน่ะ มีทั้งเงินบักหลายๆล้าน แต่ว่าคนที่เก็บได้ก็คือบ่ได้เอาไป ก็คือกลับเอามาส่ง แล้วก็เรื่องของการโด่งดัง หรือว่าจะเป็นอาหารการกินต่างๆในประเทศไทยเสียทุกคน ก็คือโด่งดังไปทั่วโลกเลย เพราะว่าเวลาชาวต่างชาติเห็น แล้วก็อีกอย่างชาวต่างชาติจะมักรีวิวอาหารไทยขนาดเลย เพราะว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่แซ่บถึงใจอะนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ มันมีหลากหลายเมนูให้เลือก แล้วก็มีเมนูที่แปลกๆ บางอย่างอะทุกคน คือประเทศลาวยังบ่มีเนาะ คือแบบคนลาวเองก็ยังมักกินอาหารไทยเนาะ นิยมอาหารไทยคือกัน บ่ว่าแต่ชาวต่างชาติเลย ขนาดประเทศตัวเองก็ยังมักกินอาหารไทย นิยมอาหารไทยเนาะ แล้วก็ตามสินค้าไทยอะนะ เพราะว่าหลักๆในประเทศลาวก็คือ จะสินค้าหรือว่าสิ่งของต่างๆ ก็จะนำเข้ามาจากประเทศไทย ทั้งเรื่องของอาหารการกินบอ หรือว่าจะเป็นวัสดุแบบพวกก่อสร้างอะไรประมาณนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะนำเข้ามาจากประเทศไทยเนาะ แล้วก็เลยแบบคนลาวก็จะมักเว้าถึงอะนะ และอีกอย่างก็มันเป็นของที่ว่าดีแล้วก็ทนทาน อยากจะบอกเลยว่า มีหลายๆอย่างเลยที่แบบว่าคนไทยเพิ่นเป็นคนที่มีน้ำใจเนาะ ช่วยเหลือแบบว่าบ่ได้หวังผลตอบแทนซี้นะ คือตุ๊กเว้ามาแต่ทีแรกเลยเนาะ เพราะว่า จากสรุปได้ง่ายๆ คือจากหลายๆ ช่องเนาะ ที่แบบเพิ่นได้แบบไปถ่ายในเมืองไทยซี้นะ เพราะว่าบางคนที่แบบเป็นยูทูบเบอร์ลาวแล้วแบบไปเที่ยวฝั่งไทยเนาะ บางคนก็อาจจะเจอเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าประเทศนั้นจะเป็นแนวใดแม่นบ่ล่ะ แบบอย่างเช่นว่าคนลาวเนาะ แบบมีหลายๆ เคสเลยที่เป็นคนลาวแล้วแบบเพิ่นไปเที่ยวไทยแล้วแบบบ่ฮู้ซี้นะ บ่ฮู้เรื่องถนนหนทางว่าจะไปต่อจั่งใดดี ก็จะมีคนไทยที่ว่าเพิ่นใจดี เพิ่นก็จะมาแนะนำบอกเนาะ ชี้ทางให้ หรือว่าเฮาอาจจะเจอแบบว่า กระเป๋าตังค์เหี่ยบ่ หรือแบบเงินหายบ่ซี้นะ คนไทยเพิ่นก็จะช่วยเนาะ และอีกอย่างบางทีก็คนลาวบ่มีเงินค่ารถกลับมาประเทศลาวซี้นะ คนไทยก็จะช่วย คือมันมีหลายๆ เคสเลยที่แบบว่าเฮ็ดให้เห็นว่า เฮ้ย นี่คือคนไทยแล้วแบบว่ามีน้ำใจ แล้วก็รอยยิ้มต่างๆ คือยินดีต้อนรับเสมอซี้นะ มันเฮ็ดให้แบบหลายๆ คนมองกะเป็นประเทศที่น่าสนใจประเทศหนึ่งเลยที่คนทั่วโลกมักเว้าถึง คืออันดับหนึ่งเลยก็คือประเทศไทย เพราะว่าสรุปได้ง่ายๆ คือจากมีช่องหนึ่งที่สรุปแบบว่าประเทศใดที่แบบว่ามีคนมักเว้าถึงหลายที่สุด ประเทศไทยคืออันดับต้นๆ เลยทุกคน คือประเทศไทยคืออันดับหนึ่งเลยนั่นแหละ เฮ็ดให้น้องตุ๊กตกใจขนาดเลย น้องเตก็เลยเข้าไปเบิ่ง เออ มันแม่นแท้ แบบคนก็จะมักเว้าถึงกันอีหลีซี้นะ กะโอเคทุกคน เดี๋ยวเตจะขอตัวลาไปก่อน มื้อนี้ก็ได้พาทุกคนมาเบิ่งนะคะ หายข้อสงสัยกันไปเลยว่าเป็นหยังคนคือมักเว้าถึงประเทศไทยหลายแท้ น้องเตก็เป็นคนหนึ่งที่มักเว้าถึงไทยคือกันเนาะ เดี๋ยวเตขอตัวลาไปก่อนทุกคน จั่งใดก็ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้อีกครั้งหลายๆ เด้อที่ส่งมาให้น้องตุ๊กทำคลิปรีแอคชั่นนะคะ จากประเทศไทย เดี๋ยวเตขอตัวลาไปก่อนทุกคน สบายดี